ตำเบิดตำป่า
ชิ้นก็มีนะลูกใหม่
โอ้ ใจดีค่ะ
รู้ไหมว่าซื้อ ขวดนะเนี่ย
เดี๋ยวเติมมือหกขวดเนี่ย
บอกว่ามือละประมาณ 3 มื้อ 4 มื้อ 5 มื้อแล้วแต่ โอ้ ทอดดูกับประมาณ 5 มื้อ 6 มื้อ แล้วทอดบ่ดูกับอยู่ไปดูหลายมื้อ แล้วเขาก็ลูกค้า หกขวด นี่เนี่ยราคาแค่เครื่องเนี่ยมันตัวเป็นตัวเป็นขวด 460 460.
อ่ะ เหยียบตีนไปบ่
เข้าไปทำอะไร
บ่รู้ เข้าไปเฮ็ด บ่ฮู้อะ เชื้อเพลิงไหม เข้าไปผสมกับอันกระบอง กระบองอ่อยไฟนะเก่ง เอา บ่ฮู้จักกระบองอ่อยไฟอีก
เอาไปผสมทำไมเอา
เอ้า เข้าไปผสมแบบให้มันเป็นเชื้อเพลิงไง กระบองอ่อยไฟ บ่รู้เรื่องอีกแล้ว
แล้วมันมีผลอะไรอ่ะ
เอ้า เออ กระบองอ่อยไฟเก่งก็บ่รู้อีกละเบน หัวขวัญเฮาอีกพอ อุ๊ย ไฟเราทำไมเงียบจังนะเบน ดูขึ้นเด้อ เก่งมันบ่ฮู้จักกระบองอ่อยไฟอีกแล้ว เข้าไปผสมกระบองนี่แหละ
เอาไปทำอะไรกระบอง
เอามาอ่อยไฟนี่ดิ
โอ้ย เขาก็ต้องเอาไปทำที่เพิ่มมูลค่ามากกว่านั้นสิ
โอ้ย กระบองอ่อยไฟขายดีเด้อ แล้วก็แพงพร้อม สามอัน 100 พุ้นน่ะ อย่าว่านะจ๊ะ อุ้ย มา เรามา เขามาจุดไฟ เขาเอิ้นอีหยังเขา มาอ่อยไฟ
พ่อไปเฮ็ดน้ำมัน น้ำมัน เนี่ยถามเขาแล้ว
โอ๊ย อะไรอ่อยก็ได้ ต้องจำเป็นต้องซื้อกระบองหรอก3 อัน 100พะนะ แม่พูดแล้วมันเป็นความจริง
เออสิซื้อไม่เบิ่งว่ากระบองอ้อยไฟเป็นยังไง เขาโฆษณาขายน้ำบานแตกบึมบึม กระบองอ้อยไฟกระบองอ้อยไฟแง่อยู่ตัว
ก็ขายที่อย่างตัว
อืม ตำป่าอีกใช่ไหม ยังบ่เสียอยู่ว่ากระบองอ้อยไฟคืออีหยัง
พี่เอาน้ำมันเก่าไปทำอะไรนะครับ ทำโซล่า
โซล่าโซหยังเขาก็ไปเฮ็ดได้เบิดเลย
อะไรนะโซล่าอะไรนะ อ๋อโซล่า B7 กระบองออยไฟที่ไหน
กระบองอ้อยไฟเขาก็เอาไปผสมคือกันแหละเก่งเขาก็มีน้ำมันคือกันล่ะ เขาจะบอกด้วยว่าไปเฮ็ดกระบองอ้อยไฟน่ะ เขาบอกว่าเสียอีหยังเนาะ เขาเรียกว่า อีหยังทั้งอุบลทั้งร้อยเอ็ดเขาเฮงหลายกระบองอ้อยไฟน่ะ
ขายกันนะที่เขาวางขายนะเหมือนคบเพลิงอะนะ
เออ เออกันนั่นล่ะเขาก็มีน้ำมันผสมน้ำมันนะจ๊ะ
โอ้ยน้ำมันก๊าซปะ
กับมูนี่ก็ไปเฮ็ดคือกันนั่นล่ะ <laughs> เออจะมาเถียงกันเถอะ เฮ็ดหยังกันสร้าง
ที่เขาจัดจุดบั้งไฟอะในที่เขาขายกับจุดบั้งไฟอะติ
บ่ละ
ที่เขาวางขาย
มันเป็นกระบองอ้อยไฟ อ้อยไฟอันนี้ต่างหาก บ่ต้องบอกบ่ไปบ่รู้เรื่อง คนในเมียงกับคนบ้านนอกมันคนละอย่างกัน เลิศปะ ได้แมันบ่ นั่นล่ะ ก็เลยว่า มันจังเป็นเม็ดดี เห็นไหมนะมันเป็นสวยอ่ะ ยาหู
หมดแล้วครับ
บ่มี โอ้ติ แต่มื้อนี้บ่ได้ซื้อใหม่มา